เริ่มในตอนที่เก้านะครับก็มีเด็กคนเด็กๆกันเดินเข้าห้องมาแล้วแล้วก็แอบดูเจ้าเพกอยู่ครับอยู่ห่างอย่างห่วงๆนะ ซึ่งเธอก็ได้จ้องตาเพกเป็นมันเลยเลยซึ่งตัวเธอนั้นก็เดินเข้าห้องเรียนของเธอมาได้ถามกันว่าเคยได้ดูไหมโลโก้ของจิ้งจกหรือเปล่าก็คือแบบหนังหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเธอก็บอกว่าดูสิเพิ่งดูมาเลยเลยครับ ยาแต่ก็ได้คุยกับเพื่อนของเธอนะเสื้อสีเขียวก็ได้คุยกัน ก็ได้บอกว่าตอนนี้รุ่นพี่หมอน้าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปหินเลยนะเพิ่งผู้หญิงผมยาวเธอก็ได้พูดไปนะครับซึ่งน้องเจ้าเพจก็ได้บอกไปว่าฉันนี่ก็ไม่ชอบหรอกจะให้ฉันทำยังไงล่ะเธอก็ได้บอกกับเพื่อนซึ่งเจ้าเพจเนี่ยก็เดินเข้ามาพร้อมกับเอาบัตรให้เธอเพราะว่าเธอทำบัตรตกนะเธอก็ได้ขอบคุณเจ้าเพจยกใหญ่เลยนะครับซึ่งเพจนะก็จะไปแต่เธอก็ล้างเพจเอาไว้บอกว่างั้นฉันก็ไปก่อนนะซึ่งเพื่อนของรุ่นน้องเพจเนี่ยก็ได้เรียกเพจเอาไว้ก็ได้บอกว่าจะเราสนิทกับรุ่นพี่โคโรอิวะอะไรเงี้ยซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าพี่ก็ได้บอกอะไรเหรออะไรเงี้ยซึ่งเธอก็ได้บอกว่าจะชวนพี่ไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเธอก็ได้ว่าช่วงพักเที่ยงกันนะซึ่งรุ่นน้องพี่เด็กก็ได้พูดว่าฮะ เดี๋ยวสิมินามิ เธอได้ห้ามเพื่อนของเธอแต่ก็ไม่ทันแล้วว่าเอาข้าวกล่องหรือเปล่าคะหรือว่าจะไปหาซื้ออะไรกินกันซึ่งเจ้าเพจเนี่ยก็ได้บอกไปว่าอ๋อพอดีว่าฉันซื้อกินที่เซเว่นนะหรืออะไรสักอย่างของมันนั่นแหละก็ได้บอกไปผมยายก็ได้บอกว่าซีบอกว่าเธอน่ะเลี้ยงนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งน้องหัวเขียวบอกหาน้องหัวเขียวก็ได้บอกไปว่าเออเพื่อเป็นการตอบแทนที่เอาบัตรมาคืนนะซึ่งเธอก็ช่วยพูดให้นะครับซึ่งหัวเขียวบอกเออ
เพื่อนของ
งงยักษ์ใหญ่ที่ผู้หญิงผมดำนะผู้หญิงผมดำก็ได้บอกว่าวันนี้ นางเอกเนี่ยดูอารมณ์ดีจังเลยนะวันนี้เพื่อสิริของฉันสมัยเด็กมาโตเกียววันนี้น่ะซึ่งน้องผู้หญิงผมดำก็เอออย่างนี้เองใจยาเข้ามาสินะอะไรแบบนั้นซึ่งนางเอกก็ได้ยิ้มก็ได้บอกอืมเราไม่ได้เจอกันตั้งนานตื่นเต้นที่สุดเลยล่ะแต่ก็เดี๋ยวว่าตื่นเต้นแล้วแหละที่รู้ซึ่งน้องเพจแต่ก็ได้มือปิดหน้าบอกว่าพูดเลยของเราไปที่ซึ่งเธอก็ได้คำเขินอายนะครับว่าเป็นขนมไปจากโรงเรียนไม่ทำให้อร่อยหรอกนะเลยนะครับซึ่งซึ่งว่าจะกำลังกินข้าวเด็กผู้หญิงทำใจให้สงบทำใจสงบไว้ก็เด็กไป พูดไปนะครับเธอก็ได้บอกว่าหน้ารถมันได้ผลไปแล้วสินะเฮ้ออยู่กับรุ่นพี่เธอแต่มองหน้ายังยากเลย ซึ่งเธอก็ได้เกมเดย์เธอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าให้นี่ชิคเกอร์เธอได้อยู่กับรุ่นพี่สองต่อสองแล้วสินะคะอะไรเงี้ยนะซึ่งเธอก็ได้หันไปบอกเจ้าเพจว่ามีความสุขจังเลยซึ่งเธอก็ได้หน้าแดงนะครับเธอก็ได้บอกไปว่าถ้าฉันได้เป็นแฟนกับรุ่นพี่แล้วก็มันคงจะดีนะคะซึ่งเธอก็แก้มแดงแล้วก็เคยยกใหญ่ใช้เวลาแบบนี้เริ่มกันตลอดไปเลยนะครับซึ่งเธอก็คิดภาพแล้วตอนที่เธอได้เป็นแฟนกับพระเอกนะได้บอกจูบให้ได้สักทีนะคะเรื่องโมจิกระโปรงเธอก็ได้บอกว่าฉันอยากใช้เวลากับรุ่นพี่ที่งานฮาโลวีนให้มากกว่านี้นะคะ ซึ่งเธอก็ดึงโมจิกระโปรงใหญ่แล้วซึ่งเพลงก็ได้ผ่านภาพเพจกับเป็นโกโจนะครับก็เลยว่าถ้าเป็นตอนนี้ก็คงยังไม่สายเธอเนี่ยก็ได้พูดอีกว่า คุณโชนั้น คือใครวะพูดไปว่าทิกโอทิกทิกโอทิใส่เจ้าเพลงนะครับซึ่งเธอก็ทำภาพเคยอะไรแบบน่ารักกันนะเธอก็เลยบอกว่าเรียกว่าถ้าแพ้ขนมแล้วก็จะจะแก้นะครับซึ่งเพลงบอกฮะตอนตอนนี้แล้วเหรอเออพอไม่มีเงินนะครับซึ่งเพลงเนี่ยก็บอกว่าเออฉันไม่มีขนมหรอกนะอะไรเงี้ย ซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าถ้างั้นก็แกล้งสินะคะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้นำท่าไปจบแกล้งเจ้าเพจแบบจบจริงๆแล้ว ซึ่งพอเธอจูบเสร็จแล้วเธอก็ได้ห้องออกมานะครับซึ่งเพจบอกเอ๊ะเมื่อกี้ทำอะไรนะมันก็จับแก้มตัวเองนะครับซึ่งก็ตัดภาพเลยนะผู้ชายหน้าหมีคนหนึ่งลุมล้มเจ๊คนหนึ่งเจ๊คนหนึ่งบอกว่าฉันเพิ่งมาโอซาก้านะเธอก็ได้จับไหล่ก็บอกไปว่าเธอช่วยบอกแล้วก็จะไปดื่มกาแฟด้วยกันเลยนะซึ่งเธอก็เต็มที่เลยพอรูปหล่อซึ่งผู้ชายคนนั้นก็โอ้โหเขินดีใจอะไรเงี้ยซึ่งก็ตัดภาพมาตอนที่เธอมา ร้านกาแฟกับเพื่อนนะครับซึ่งกันมากับนางเอกแบบร้อนนางเอกดีใจที่ได้เจอนะฮะเธอก็ได้บอกกับนางเอกไว้นะครับ นางเอกก็ได้บอกว่าจะรอฉันโดยที่ไม่หาผู้ชายเนี่ยมันจะไม่ได้เหรอซึ่งเธอก็ได้บอกกับเพื่อนไปนะครับตอนที่เจ๊นะสำนึกผิดเจ๊ก็ได้ซื้อของฝากให้เธอเธอบอกองขอบคุณนะค่ะอะไรเงี้ยนะก็บอกว่าคงคิดถึงสินะเรื่องเด็กของโอซาก้าเลยนะซึ่งเจ๊ก็ได้บอกเธอไปนะครับเธอก็ได้บอกไปว่าคิดถึงมากเลยล่ะบอกกับเพื่อนสนิทเดี๋ยวไปรักนางเอกเนี่ยเธอก็บอกเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเธอก็ได้มองไปที่ชุดของเจเลยชุดแบบนั้นมันไม่หนาไปหน่อยหรือไงนะฮะซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าอุตส่าห์มาโตเกียวทั้งที่ก็ต้องแต่งตัวมันดีๆหน่อยสินะไม่ใช่เหรอ ส่งจุ๊บไปให้ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเด็กเสิร์ฟอะไรสักอย่างนะซึ่งไอ้หมอนี่ก็บอกโอ้น่ารักจังซึ่งมันก็ยิ้มให้นะครับแล้วมันก็เดินจากไป แต่ปรากฏว่าฉันทำให้หัวใจของโตเกียวนะหลงลุกเป็นไฟเองซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่พอใจนะผู้หญิงของหัวเด็กก็บอกว่าพี่อยากให้ทุกคนรู้เดี๋ยวว่าจะมีหลายหน้าไอ้หัวเด็กก็บอกว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยแต่ทำตัวเอฟเอลนั่นสินะซึ่งเหมือนว่าเธอจะรู้ได้ใส่ของนางเอกดีแล้วภาพมาที่รุ่นน้องคนหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องพาฉันที่แบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็ประสานภาพลักษณ์นี่มันเคยเปิดก่อนแล้วว่าช่วยคบกับผมด้วยเถอะครับอะไรซึ่งเธอก็ทำได้บากใจนะครับอีกตัวนึงเนี่ยก็บอกอีกว่าช่วยคบกับผมด้วยนะครับ รอเดี๋ยวก่อนครับซึ่งเธอก็ได้พูดไปนะอีกคนนึงก็บอกว่าคุณโนะช่วยคบกับผมหน่อยนะครับอะไรนะครับนี่ก็ดูท่าทางจะห่างแล้วเจ๊เนี่ยก็เริ่มเดินแบบว่าปลอบแล้วว่าพยายามเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนันบักก็นึกว่าจะเป็นอดีตของนางเอกนะนะเออคนน่าสงสารนางเอกก็เธอไปตามเก็บผู้ผู้ชายที่ฉันปัดทิ้งไปตลอดเลยสินะซึ่งเจ๊เนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเห็นคนเศร้าแล้วจะไปไปได้ยังไงล่ะจริงไหม ว่าเป็นงั้นเขาเองก็ไม่เคยคิดเลยไม่รู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซ่ไปเลยเราก็จะไม่กันกันเจ๊ก็ได้ถามไปว่าไม่นะไม่มีแฟนที่โรงเรียนเลยอย่างนั้นเหรออืมน่าสงสัยจังนะเจ๊ก็ว่าทำไมถึงจะพัดถึงมานั่นกันล่ะซึ่งเจ๊ก็มองเพื่อนนะครับแล้วก็อ๋อเกียร์ยาแบบนั้นมีอยู่สินะครับแฟนน่ะซึ่งก็ได้ถามนางเอกไปนะครับเอกก็ได้ก็ได้ปลดปฏิเสธไปนะครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะเอกก็ได้เซอร์พูดอีกว่าเมื่อกี้นึกถึงใครอยู่อย่างนั้นเหรอซึ่งนางเอกก็ปลดแน่นอนว่าปฏิเสธอยู่แล้วเธอบอกก็บอกว่าไม่มีไงเมื่อกี้น่ะเออเธอก็ได้นั่งกินช็อกเค้กไปซึ่งก็ตัดภาพมาที่เพจผมนั่งลงมองนะซึ่งเจ๊ก็ได้เอาหน้าอกของเธอแบบบีบแน่นแขนเจ้าพระเอกเลยแล้วโคตรสงสารเธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังโสดและกำลังหาแฟนอยู่นะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้หน้าอกของเธอแนบชิดแขนเจ้าพระเอกแบบแน่นเลยนะซึ่งไอ้พระเอกเนี่ยก็บอกใจสงบไว้ใจสงบไว้นี่ชอบฉันหรือเปล่าเธอก็ได้ถามนะ ซึ่งนางเอกเนี่ยพึงเต็มที่นะโอล่าเมียพึงเลยแบบมองเจ้าพระเอกแบบอยากซกไส้แบบนั้นได้พูดอีกว่าหมอนะเดี๋ยวนึงสิอะไรสักอย่างของเธอนะซึ่งเจ๊ก็พูดอีกว่าขอยืนยันนะเขาใช่แฟนเธอหรือเปล่าเธอก็ได้ถามนางเอกไปนะครับเธอก็ได้ว่าไม่ใช่พูดเรื่องของเธอน่ะไม่ใช่แฟนสักหน่อยได้ทำไมมึงหึงว่าไม่เรามือเลิกเส้นไฟอยู่ดีเนี่ยเธอก็ได้จะไปล้างมือนะครับซึ่งเธอก็ได้ก็ได้กินเด็กแล้วเขินมากเลยนะเอ๋น่ารักโคตรน่ารักเลยบอกว่าไม่ต้องฉันล่ะบอกว่าน่าจังก็ได้นี่นะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พูดอีกว่าคนที่ได้แล้วครูชิปคือคุณคุโรฮิวะไม่ใช่เหรอเขาสั่งซุปได้แล้วครับซึ่งพนักงานก็ได้เรียกนะเพราะว่ามีคนสั่งซุปครับหรืออะไรสักอย่างอย่างซึ่งหมอนั่นก็ได้บอกว่าคือว่าคือว่าตัวอย่างของเธอครับซึ่งนางเอกเนี่ยได้บอกว่าดูเหมือนว่าอาหารจะมาแล้วนี่นะเธอก็ได้บอกทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวก็ได้บอกว่าเออขอไปก่อนนะอะไรเงี้ยซึ่งพี่เอกเดี๋ยวก็กลับบ้านไปแล้วนะครับจากคำตอบที่พระอาทิตย์ตกดินนะนะก็ได้ถามว่าหัวประเทศอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ยเธอก็ได้บอกว่าจะเจ้าไว้เจอกันนะซึ่งเจ๊เนี่ยก็ได้เดินจากไปครับทิ้งไว้ให้หมอนายืนคนเดียวซึ่งหมอนาก็ได้บอกว่าแล้วเธอมาที่นี่ทำไมล่ะเนี่ย ซึ่งก็ตัดภาพมาที่คุณครูครูบอกว่าวันนี้เงียบหน่อยนะทีนี้จะมีนักเรียนใหม่คอยเข้ามานะก็ได้บอกว่านักเรียนใหม่เยอะเข้ามาเหรอจะเป็นใครกันนะได้เรียนแปลว่านั่นปะโชโมจากโอซาก้าค่ะซึ่งเธอก็เป็นเด็กใหม่ที่ย้ายเข้ามาซึ่งจะเหมือนว่าตอนนี้นางเอกคนเราเนี่ยจะตกใจที่สุดเลยนะพร้อมกับบอกว่าเออโทโมอะไรเงี้ยนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตกใจกันแต่ว่าเจอกันที่ร้านอาหารเฟรนช์ฟรายนะ ซึ่งเจ๊คนนี้ก็ได้ทำการชูสองนิ้วไปทักฝากตัวด้วยนะทั้งสองคนพวกคุยสองนิ้วสองคนก็ได้บอกว่างานมาเพราะงานของพ่ออย่างนั้นเหรอซึ่งเธอก็ได้คุยกับเพื่อนแบบสนิทสนมเลยนะด้วยว่าเรื่องอยากพักกับเพื่อนเนี่ยคนหน้าสั้นน่าดูเลยนะซึ่งสองคนนี้ก็ได้ถามไปนะนะซึ่งสองคนนี้ก็บอกว่าตอนนี้เจนี่ก็ฝากตัวด้วยนะคะอะไรเงี้ยซึ่งถึงคนก็บ๊ายบาย ซึ่งได้บอกไปเป็นห้องเรียนที่อบอุ่นเลยนี่นาสุดยอดไปเลยซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้บอกไปว่าไม่เลยสักนิดโมโม่ต่างหากล่ะนี่ก็ได้ขู่นางเอกไปว่าเดี๋ยวก็เปิดเผยสลกหน้าความลับของเธอนะซึ่งเธอก็ได้ทำสายตาเจ้าเล่ห์นะผมก็ในอยู่ห้องเดียวกันทำไมจะได้ดีใจจังเลยนะครับซึ่งเธอก็ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเธอก็ได้บอกดีมากเธอเป็นเหมือนกับจิ้งจกเจ้าเล่ห์นะครับแบบเหลี่ยมจัดจัดจัดอ๋อไม่เป็นไรหรอกนะอะไรเงี้ยซึ่งเธอก็ได้พูดกับผู้ชายไปนะของนมก็ได้บอกว่าเออทำไมล่ะก็ได้ถามกับเจ๊ไปนะครับซึ่งเจ๊โมโม่เนี่ยก็ได้บอกไปว่าผู้รู้ว่าคุณกับฉันอาจจะกันได้เมื่อวานแล้วนะซึ่งเธอก็ได้บอกกับเพื่อนๆของพี่อีกไปนะครับซึ่งเจอกับเขาเดินมาเออนั้นที่ฉันกับมาเที่ยวกันน่ะ เออเขาบอกว่านะแบบอึ้งเลยนะเนี่ยมันก็เดินไปหาเจ้าพี่อีกนะครับก็ได้ถามไปว่าใช่เราตอบที่เราอาหารหรือเปล่าทำไมต้องไปแกถึงโชคดีตลอด ก็ได้ถามไปว่าเพื่อนเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันยังไงเหรอครับซึ่งเธอได้ตอบว่าใช่นะภาพมาที่มันดาดฟ้าครับซึ่งโมโม่ก็ได้บ่นเลยครับนางเอกได้บ่นเธอไปแล้วบอกว่าสมัยก่อนก็ทำเป็นปกติแท้ๆบอกไว้ว่าซึ่งตอนนี้แม่ปล่อยให้เธอหยุดทำเหมือนกันนี่นาซึ่งเหมือนว่าคนนี้ก็แบบว่าจะคุยกันนะครับเธอก็ได้บอกว่าเลวร้ายที่สุดเพราะการที่เธอได้จับหัวเตะแบบปวดหัวทั้งสุดยอดว่าจะเอาหน้าไปซุกที่ไหนดีแล้วเนี่ยเซเจ๊ก็ได้มองแบบยิ้มนะครับ ซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าก็บอกว่าสาเหตุที่ฉันสนใจดากะก็คือ น่ะเข้าใจยากสุดๆไปเลยละซึ่งนายเอกก็ได้บอกกับเพื่อนของเธอไปนะนะเธอก็ได้บอกไปว่าเข้าใจยากยังไงล่ะโมโม่เธอก็ได้บอกเพื่อนของเธอไปถ้าเจอเพื่อนของเธอจะไม่เชื่ออะไรนะครับ ซึ่งโมโม่เลยหรือว่าเจ๊ของเราก็ได้บอกว่าไม่นะไม่เข้าใจในสิ่งที่การที่เธอเอามือจับไปที่หัวของเธอนะทำไมกันล่ะอะไรเงี้ยซึ่งเธอก็ได้ถามกับนางเอกไปนะครับ เรียกว่าเธอไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเธอหลงรักดากะจังชัดๆเลยไม่ใช่เหรอเหรอเป็นคนคนที่ไม่กล้ายกให้เขาด้วยสินะซึ่งเพื่อนของนางเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าโทษเลยนะที่ฉันบอกว่าเธอชอบคนแบบนั้นไปนะซึ่งเธอก็ได้บอกกับนางเอกก็ได้บอกว่าเธอยังพูดอะไรที่ถูกจังหวะอีกด้วยเลยนะซึ่ง เธอก็ได้บอกกับนางเอกไปนะครับก็บอกว่าซึ่งหน้าตามันก็ไม่ได้ดูแย่อะไรนะซึ่งเธอก็ได้บอกกับเพื่อนของเธอไปนะครับนางเอกก็ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ใส่ดีมากแล้วก็เท่สุดไปเลยล่ะซึ่งเพื่อนที่ได้ฟังงานก็บอกโอเคโอเคเข้าใจแล้วล่ะ ซึ่งเธอก็ได้มาจับขาแล้วก็บอกเธอไปอีกว่างั้นเหรอเนี่ยเหรอมันน่าคนนั้นเนี่ยเหรออืมก็ดีแล้วนะ ว่าก็ดีดีเป็นรักแรกของเพื่อนสนิทนี่นะซึ่งนายก็ดีใจด้วยเธอก็ได้เดินจากบนดาดฟ้าออกไปนะครับเธอก็ได้ว่าฉันนี่นะรักนากะซึ่งเธอก็ได้ยินเหมือนคนเดียวบนดาดฟ้านะครับจะตัดสินใจแทนสักทีเถอะนะ